นี่เป็นนาทีระทึกชายคุ้มคลั่งขี่รถจักรยานยนต์บุกเข้าไปในเขตการบินหรือ airside ซึ่งเป็นพื้นที่หวงห้ามของสนามบินสุวรรณภูมิ พร้อมด้วยอาวุธ ขวานและปืน ก่อนจะวิ่งไปถึงช่องทางเข้าอาคารเทียบเครื่องบิน เจ้าหน้าที่สายการบินต้องรีบปิดกั้นประตูเอาไว้ทำให้ชายคนดังกล่าวหันไปทุบประตูกระจกจนแตกกระจาย ก่อนที่เจ้าหน้าที่สนามบินจะช่วยกันจับตัวไว้ได้ในที่สุด ผู้ก่อเหตุเป็นชายอายุ 34 ปีชื่อนายวัชระ เป็นพนักงานคลังสินค้าเอกชนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอบางเสาธง ส่วนคลิปนี้ถูกเปิดเผยช่วงสายระหว่างการแถลงชี้แจงเหตุการณ์ โดยผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และผู้กำกับการสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ โดยในคลิปจะเห็นว่าระหว่างเจ้าหน้าที่จุดตรวจรักษาความปลอดภัย ประตูทางเข้า control pass ตรวจค้นรถยนต์คันหนึ่งอยู่นายวัชระผู้ก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา เจ้าหน้าที่จึงเดินเข้าไปสอบถามและแจ้งให้ออกจากพื้นที่ เนื่องจากเป็นพื้นที่หวงห้าม ระหว่างนั้นผู้ก่อเหตุขยับรถจักรยานยนต์เหมือนจะเลี้ยวกลับออกไป แต่ทว่าจู่ๆก็ใช้มือซ้ายชักปืนออกมากวัดแกว่งข่มขู่จนเจ้าหน้าที่แตกหนีกระเจิงหาที่หลบ แล้วขี่รถจักรยานยนต์เข้าสู่พื้นที่ด้านใน บุกเข้าไป airside หรือเขตการบิน ซึ่งเป็นพื้นที่หวงห้าม กระทั่งรถจักรยานยนต์ผู้ก่อเหตุเสียหลักล้ม จึงวิ่งหนีพร้อมชักปืนข่มขู่ตลอดเวลา เจ้าหน้าที่พยายามใช้รถยนต์สกัด รวมถึงวิ่งไล่ตามจับ แต่ผู้ก่อเหตุวิ่งขึ้นบันได จนเข้าถึงช่องทางเข้าอาคารเทียบเครื่องบิน เจ้าหน้าที่สายการบินที่อยู่ด้านในต้องปิดประตูกั้น ผู้ก่อเหตุจึงใช้ขวานที่พกมาด้วย ทุบประตูกระจก รอบแรกไม่แตก แต่เมื่อหันหลังกลับไปเห็นเจ้าหน้าที่เกือบ10 คนตามหลังมา จึงชูขวานและปืนขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่อีกรอบ แต่ครั้งนี้ไม่เป็นผล เพราะเจ้าหน้าที่มั่นใจว่าปืนที่ผู้ก่อเหตุพกมานั้นเป็นของปลอม เมื่อถูกต้อนจนมุมผู้ก่อเหตุจึงใช้ขวานทุบประตูกระจกอีก2 ครั้ง จนกระจกแตกละเอียด ส่วนตัวผู้ก่อเหตุก็เสียจังหวะล้มลง เจ้าหน้าที่พุ่งเข้าชาร์จตัวทันที โดยขณะนั้นผู้ก่อเหตุมีอาการมึนเมาพูดจาไม่รู้เรื่อง แต่ยอมรับว่าเสพยาบ้ารวม 9 เม็ดจนประสาทหลอนหูแว่วคิดว่าจะมีคนมาทำร้ายตนเอง
ผมได้ถามเจ้าหน้าที่ที่อินชาร์จแล้วเห็นแล้วครับว่าปืน BB มันเป็น BB กันแน่นอนเพราะว่ามันมีเริ่มมีพลาสติกเด้งออกมา ปืนปลอมแน่นอนเจ้าหน้าที่ถึงตัดสินใจในวินาทีนั้นว่าเข้าชาร์จเพื่อยุติเหตุการณ์เพื่อไม่ให้กระจกบานที่สองสมมุติว่าขวานมันจามแตกเข้าไปได้ หลุดเข้าไปในอาคารผู้โดยสารอันนี้จะไปเรื่องมันจะบานปลายนะครับเราก็ไม่อยากให้มันมีอะไรเกิดขึ้นมากไปกว่านี้เพราะฉะนั้นนั่นคือสาเหตุของการยุติเหตุการณ์บริเวณนั้นตัวได้ผมก็ลงไปแล้วก็สอบเขาเอง เขาพูดไม่รู้เรื่องนะครับจนเมื่อคืนประมาณ3 ทุ่มเนี่ยเริ่มพูดรู้เรื่อง ก็บอกว่า ซื้อยาบ้ามาจากเพื่อน10 เม็ด แล้วก็เสพไปเม็ดหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเป็นยาบ้าปลอมก็รู้สึกโกรธ ก็เลยเสพทีเดียว8 เม็ด ล้อมแล้วเหล้าขาว แล้วก็นั่นแหละครับ เขาก็หลอน แล้วผมก็ถามแล้วมาทำไมที่นี่เขาบอกเขาไม่รู้ก็มีคนมาพูดใส่หูเขา ว่าให้เขาไปไปไปเขาก็ไปเรื่อย แล้วผมถามแล้วทราบไหมว่ามันเป็นสนามบินบอกว่าเขาไม่รู้ตัวว่าเขาไปที่ไหนแต่เขารู้ว่าตอนนี้มี คนติดตามเขาเขาก็หนีไปเรื่อย
เหตุการณ์นี้นอกจากผู้ก่อเหตุได้รับบาดเจ็บแล้วยังมีเจ้าหน้าที่สนามบินได้รับบาดเจ็บอีก4คนและแม้จะมีคำยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ดำเนินการตามมาตรฐานความปลอดภัยและสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ภายในเวลาเพียง10 นาทีแต่ก็ยังมีการตั้งคำถามถึงระบบรักษาความปลอดภัยของสนามบินว่าละหลวมเกินไปหรือไม่เนื่องจากปล่อยให้มีขี้ยาพกอาวุธบุกเข้าไปในเขตห่วงห้ามสูงสุดของสนามบินหลักของประเทศภายหลังเปิดประเทศไม่ถึง3วันซึ่งผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยอมรับว่าอาจจะต้องมีการปรับปรุงระบบเพิ่มแนวทางป้องกันพร้อมทั้งพิจารณาเรื่องการใช้อาวุธอุปกรณ์คู่กายเจ้าหน้าที่เช่นปืนไฟฟ้าซึ่งขณะนี้สนามบินหลายแห่งทั่วโลกได้นำกลับมาใช้อีกครั้งแต่ที่ไทยยังไม่มีการนำมาใช้
การปฏิบัติทั้งหมดเนี่ย ของเจ้าพนักงานทั้งหมดเนี่ยเราคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิต ของผู้โดยสารที่ใช้บริการอยู่ในพื้นที่สนามบินสุวรรณภูมิรวมถึงความปลอดภัยในชีวิตของตัวเจ้าหน้าที่ทุกนาย เพราะนั้นขั้นตอนการปฏิบัติ ของเจ้าหน้าที่นั้นเป็นการขั้นตอนตาม SOP ที่เรากำหนดเอาไว้จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราคงจะต้องมาพิจารณาถึง อาวุธที่จะต้องให้เจ้าหน้าที่ใช้แต่ต้องมุ่งเน้นในเรื่องของความปลอดภัยของตัวเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ตัวผู้ที่จะ เราจะต้องใช้เพื่อความปลอดภัยนะครับปืนไฟฟ้าเป็นสิ่งที่ตอนนี้หลายๆสนามบินในโลกเนี่ยเริ่มกลับมาใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องกลับเรียนว่าเราทาง สุวรรณภูมิเองคงจะต้องกลับมา พิจารณาในการใช้อุปกรณ์เพิ่มเติมในเรื่องของเป็นอุปกรณ์คู่กายให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่นะครับ
เมื่อท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเป็นท่าอากาศยานหลักของประเทศและมีบทบาททางยุทธศาสตร์เป็นประตูสู่นานาชาติหรือ International Gateway ในการต้อนรับการมาเยือนของผู้เดินทางเข้าออกประเทศไทยและผ่านไปยังประเทศต่างๆทั่วโลก การรักษาความปลอดภัยจึงต้องเข้มงวดและเป็นไปตามมาตรฐานสากลเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้ใช้บริการไม่ใช่ต้องมานั่งทบทวนหรือระบบทุกครั้งหลังเกิดเหตุไม่คาดคิดหรือที่เรียกว่าวัวหายล้อมคอก เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน